สวัสดีครับผมปุ้ยแปดริ้วนะครับทริปนี้ผมจะพาทุกคนไป จังหวัดที่อยู่ใต้ที่สุดของประเทศไทยครับนั่นคือนราธิวาสครับ ตอนนี้ผมกำลังเตรียมจัดของนะครับ กำหนดการออกบ่ายสองตอนนี้บ่ายโมงแล้ว ที่ผมจะไปคราวนี้นะคือไปงานแต่งหลาน ดีหลานสาวได้แฟนอยู่ที่นั่นเป็น คนที่ในชุมชนที่นั่นเลย คนอื่นที่เขาไปถ่ายกันส่วนมากเขาก็จะไปแบบสถานที่ท่องเที่ยวหรือไม่ก็ตามร้านอาหารดังๆแต่อันนี้คือผมไปชุมชนที่นั่นเลยนะครับ ในงานแต่งของคนที่นั่น มันก็อาจจะคนละฟิลกันบรรยากาศมันก็อาจจะคนละอย่างกัน ก็ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการเดินทางนะครับจากแปดริ้วไปที่นราธิวาส ว่าจะต้องผ่านอะไรมั่งและจะต้องแวะเจออะไรมั่งนะครับ โอเคแล้วผมขอจัดเตรียมกระเป๋าก่อน เจอกันทีบนรถ ตอนนี้เราก็กำลังจะละหมาดก่อนเดินทางนะครับ ตอนนี้ออกเดินทางนะครับ
ทางมันยังไม่ค่อยเสร็จดีอ่ะ
เวลาสี่โมงตรง ออกจากแปดริ้ว
ช่วงหัดใหญ่
เอายัง
ไปเราไปดูระหว่างทางกันเจออะไรมั่ง ตอนนี้เราก็มาถึงจุดพักรถกันก่อนนะที่ไหนเนี่ยองตา ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
เอ่อ อำเท่ง
ปั๊มเท่ง
ท่ายาง
ท่ายาง จังหวัดอะไรนะ
อ่าเพชรบุรี
อ๋อเพชรบุรี ตอนนี้ถึงเพชรบุรีแล้วนะครับ เอ้ย หลังจากที่เราออกมาตั้งแต่สี่โมงตอนนี้ ทุ่มครึ่ง กี่ชั่วโมงเนี่ยสี่ ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดสามชั่วโมงครึ่งนะครับมาถึงเพชรบุรี จุดพักรถเดี๋ยวแวะร้านหาอะไรกินแล้วก็หาที่ละหมาดกันด้วย โอเคเราไปดูร้านกัน มา ทีนี้ นี่เป็นอีกคันหนึ่ง
หมายว่าลิฟไง
ถ่ายวิดีโออะ
แล้วหมายว่าลิฟ
ไปไหนกันเนี่ยไม่รู้นะ อ๋อ ไป โอ้ มืดตึบ นี่ร้านอะไรเนี่ย อ่ะนี่ร้านอะไรเนี่ย
ลุงเท่งครัวลุงเท่ง
ครัวลุงเท่งอ๋อครัวลุงเท่งเพชรบุรี
ลุงเท่งนะเพชรบุรี
ถึงบอก
พี่ถ่ายสุเหร่าดีกว่าพี่
หมาดูไหม อืม
มือแปลวะ
มา โอเคเราเข้าไปดูที่ร้านกันตรงนี้ขอแวะถ่ายรูปแป๊บนึง
อะไรกูกินแน่นอนแหละเพราะกูดูดยาก่อน
มา ไปร้านก่อนนี่ร้านอะไรเนี่ย บังมานะฮาร้าน
เออดีดีคนทำยูทูบ
ไป ไปร้านเอาอีซอสเล่นก่อนแล้ว
ก่อนแล้วเขาบอกเขาไม่ได้กินข้าวมาสองร้อยปีแล้ว
โอ้ยสองร้อยปีเลยอ่ะ โอ้ยข้าวแกงอ่ะเมนูข้าวแกงอ่ะ นี่มีอะไรมั่งเอ่ย
ล่าหรือว่าตักแกงถ้วยไป
อ๋ออาหารตามสั่งก็มีใช่ไหมครับ นี่ก็เป็นข้าวราดแกงด้วย สองอย่างหกสิบ
เอาไงเอาราดข้าวหรือว่าเอาเป็น
กินอะไรดีบางซา
ไม่รู้เขาเอาไงนะ
หรือจะอาหารตามสั่ง
เออมันมีตามสั่งแล้วก็ม
อ๋อ
ี มีราดข้าวราดแกง เอาเอาราดข้าวหรือตามสั่ง ราดข้าวไปเลย
อย่าลากข้าวมาเลย
อ่า
ราดข้าวมาเลย
คนละจานคนละจาน
มันมีอะไรบ้างเขาจะกินอะไรได้บ้างอ่ะ
เออก็เนี่ยเออมีแค่นี้
เออเขากินอะไรได้บ้างอ่ะดูไง
เออ
แล้วเขามาดูเองว่าเขากินอะไรได้บ้างอ่ะ
<laughs> ข้าวเนื้อแดงนะครับ
ข้าวเนื้อแดงได้ค่ะแต่ว่ามันรอข้าวแป๊บนึงได้ไหมคะเพราะว่าข้าวกำลังจะสุกค่ะ
อ๋อข้าวยังไม่สุกครับรอแป๊บนึงต้องรอข้าว
อ๋อเดี๋ยวเราราดกับข้าวกันไม่มี
ก็ต้องรอข้าวอยู่ดีอ่ะ ข้าวยังไม่สุก
ล่ะอ้าวข้าวยังไม่สุกอีก
เอาไง รอข้าวแป๊บนึง
ข้าว ยังจะไม่สุก
ยังก็บอกรอข้าวแป๊บนึง
รอข้าวแป๊บนึง เออมันมีแต่ข้าวหมกเบื่อก็แล้วข้าวหมก
แล้วกับข้าวราดมีกี่อย่างเอง
เออ ข้าวราด มา เนี่ยหัวโตหัวโตได้หัวโตได้อยู่
มานี่
หัวโตได้อีก
อืม
เดี๋ยวพี่อีก
เอาไปไหนแล้ว
เจ้าภาพของคนไม่
ตอนนี้เรามาถึงทุ่งสงแล้วนะครับนครศรีธรรมราช จากสี่โมงตอนนี้กี่โมงเนี่ยหกโมงครึ่ง กี่ชั่วโมงนะ สี่ สิบสี่ชั่วโมงครึ่งมาถึงนครศรีธรรมราชนะครับ ทำไป
ตาลหน่อย ตาล
ขับไปพักไปนะครับไปมาเรื่อยๆ พักกินข้าวกันที่ทุ่งสง ร้านกาแฟทุ่งสง ผมพาไปเดินไปดูนู่น ภูเขาอย่างสวย ภูเขาที่ทุ่งสง นครศรีธรรมราช นู่น อันนี้แค่ที่จุดพักรถนะครับ ยังสวยขนาดนี้ ไป <laughs> นี่หยุดพักรถก่อน พักกินกาแฟกันก่อน กินกาแฟกินข้าวแล้วไปกันต่อ โรตียังไม่ตี
เอาไอ้ผู้ใหญ่ที่มา เนี่ยกินกาแฟเปล่าถามมันดิ
เอาช้าไปแล้ว
ฮะ ก็ไม่รู้อะแต่มันมีแล้ว
ไป
เดี๋ยวไปนู่นไกล
เออหาดใหญ่หาดใหญ่
ไปนี่ก็หาดใหญ่นี่ต้อง
ไก่ทอดหาดใหญ่
หาดใหญ่เลยนะ ไปที่หาดใหญ่เลย
ไปหาดใหญ่ก็ต้องไก่ทอดหาดใหญ่ดิ หาดใหญ่จังหวัดอะไรนะ
อ่าสงขลา
อ๋อสงขลา
นี่แสดงว่าไม่เคยลง
ไม่เคยมาเลย
ติดคออะไรเงี้ยมึงโอ้ตาสว่าง
เดี๋ยวไป
อ๋อกินกาแฟ
เดี๋ยวไปเห็น
สถานีต่อไปนู่นเลยหาดใหญ่
นี่ เดี๋ยวไปเห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเห็นโรงงานทุเรียนแล้วจะติดใจ
ใหญ่
ก็นี่เขาเขาเขาค่อยพาเข้าไปเออบอกกูพาเข้าไป
สาวๆนี่
ทำอะไรทุเรียนแปรรูป
เดี๋ยวไปโรงงานทุเรียนกวนด้วย
เออเรียนแปรรูป อ่ากวน
กวน
สาวแก่ๆงั้นเลย
เขาเคยเคยไปดูที่มัน
สาว
เฮ้ยพูดเป็นเล่น
เคยดูที่มันกวนอะมันเก็บทุเรียนยักษ์กวน
สาวสวยในหมู่บ้านเลยนะ กลุ่มเนี่ย
นะ
เออสาวสวยในหมู่บ้านเลยนะ
แสดงว่ากูไปกูไม่เห็นเลย
อืม
เออมึงยัง
สาวสวยด้วยเหรอ
กลัวไปแอบไว้แอบแอบก่อนแอบก่อน
กินข้าวเลยเพราะว่าเดี๋ยวไปไกลกว่า
เออเอาเอาเอาได้เลยข้าว
นี่ มันจะมีร้านแถวนาบอนน่ะนะ
อืมแล้วก็ไปเรื่อยๆพัทลุง
เออ
เออกระดาษหน้าเลยนะอืมอันนี้เอาเลยเนี่ย
เดี๋ยวรอแกงส้มก่อน ผมจะ
ออกมาแล้วแกงส้มออกมาแล้ว
อ่ะ
มีเหรอ
มีมีมี
บอกอย่างเดียวไม่ใช่เหรอ
เออราดข้าวเลยคนละจานคนละจาน อืม
ได้แกง
เออราด
โอเคขอตัวกินกาแฟก่อนเดี๋ยวไปกันต่อ